วิชาบัญชีเบื้องต้น1การวิเคราะห์รายการค้า มาดูความหมายของรายการค้าก่อนนะคะ รายการค้าหรือว่ารายการทางบัญชีนะคะ เป็นรายการแบบไหนนะคะ รายการที่ก่อให้เกิดการโอนแลกเปลี่ยนเงิน หรือสิ่งที่มีมูลค่าเป็นตัวเงินนะคะ ระหว่างกิจการกับบุคคลอื่น ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของของกิจการนะคะ วันนี้เราจะมาหัดวิเคราะห์แยกรายการนะคะ ว่ารายการไหนเป็นรายการค้า หรือรายการทางบัญชี หรือรายการไหนไม่ได้เป็นนะคะ อันนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำนะคะ อันนี้จะมีรายการที่เกิดขึ้นในการที่เราทำธุรกิจนะคะ มีอะไรบ้าง จ่ายค่าขนส่งและยานพาหนะ ส่งโทรสารติดต่องาน ทำความสะอาดอุปกรณ์สำนักงาน จัดสำนักงานใหม่ รับสมัครพนักงาน จ่ายเงินเดือนพนักงาน จ่ายเงินซื้อเครื่อง PC จ่ายค่าเช่าล่วงหน้า ส่งหนังสือไปขอกู้ยืมเงิน ส่งจดหมายขอผัดผ่อนหนี้ เงินเบิกเกินบัญชีธนาคาร การสาธิตการใช้อุปกรณ์ กู้เงินจากธนาคาร ปรับปรุงสวนหย่อมหน้าสำนักงาน ซื้ออุปกรณ์สำนักงานเป็นเงินเชื่อ ติดป้ายโฆษณาหน้าร้าน ซื้อวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป รายได้รับค่าสินค้า รับชำระหนี้จากลูกค้า ต้อนรับลูกค้าที่มาประชุม อันนี้เป็นตัวอย่างรายการที่เกิดขึ้นในกิจการนะคะ เดี๋ยวให้เราแยกว่ารายการไหนเป็นรายการค้า หรือว่ารายการทางบัญชี แล้วรายการไหนไม่ใช่นะคะ มาดู อันแรกเลย รายการไหนเป็นรายการทางบัญชี มีอยู่ในใจหรือยัง อันแรกเลย จ่ายเงินเดือนพนักงาน อันที่สอง จ่ายค่าขนส่งและยานพาหนะ อันที่สาม จ่ายค่าเช่าล่วงหน้า อันที่สี่ รับชำระหนี้จากลูกหนี้ อันที่ห้า จ่ายเงินซื้อเครื่อง PC อันที่หก ซื้ออุปกรณ์สำนักงานเป็นเงินเชื่อ 7 กู้เงินจากธนาคาร 8 รายได้รับค่าสินค้า 9 เงินเบิกเกินบัญชีธนาคาร 10 ซื้อวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป อันนี้ก็คือรายการทางบัญชีหรือว่ารายการค้านะคะ รายการไหนบ้างที่ไม่ใช่รายการทางบัญชีนะคะ อันแรกเลย ส่งโทรสารติดต่องาน 2. รับสมัครพนักงาน 3. ติดป้ายโฆษณาหน้าร้าน 4. ส่งจดหมายไปขอผัดผ่อนหนี้ 5. ส่งหนังสือไปขอกู้ยืมเงิน 6. ปรับปรุงสวนหย่อมหน้าสำนักงาน 7. ต้อนรับลูกค้าที่มาประชุม 8. จัดสำนักงานใหม่ 9. ทำความสะอาดอุปกรณ์สำนักงาน 10. การสาธิตการใช้อุปกรณ์ จากลักษณะรายการค้านะคะ ถ้าเป็นรายการค้ามันจะก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทางการบัญชีที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของนะคะ เช่นจ่ายเงินเดือนพนักงาน เราใช้เงินสดจ่าย เป็นเงินออกไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายการทางบัญชี อย่างเช่น รายการไม่ใช่รายการทางบัญชีนะคะ เช่น จัดสำนักงานใหม่ก็คือเป็นการจัดโยกย้ายสำนักงาน ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ หรือว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเงินหรือรับเงินนะคะ แต่ถ้าเราซื้อโต๊ะมาทำสำนักงานใหม่ อันนี้ก็จะถือเป็นรายการค้าหรือว่ารายการทางบัญชีนะคะ อันนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการวิเคราะห์รายการค้านะคะ ให้นักเรียนแยกว่ารายการนี้เป็นรายการค้าหรือไม่นะคะ